เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ประจำวันที่ 14 กรกฎาคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ คนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้นะคะ ช่วงนี้กำลังหมุนเงินนะคะ ระวังปัญหาเก่าปัญหาเดิมนะคะ ตามมาให้ปวดหัว มีเรื่องกลุ้มใจไม่สบายใจนะคะ หลายๆคนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้โยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ ช่วงนี้การงานค่อนข้างเยอะนะคะ คุณอาจจะต้องอดทน แล้วก็ต่อสู้กับการงานพอสมควร มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจ มีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องกังวลนะคะ ห่วงหน้าพะวงหลังนะคะ ช่วงนี้หลายๆคนรองานนะคะ ใครที่รองานมีโอกาสได้งานนะคะ มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ช่วงนี้การเงินคล่องมือนะคะ หลายๆคนคิดอยากจะซื้อบ้านนะคะ อยากจะย้ายบ้านย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ ในช่วงนี้ระวังปัญหาเก่าๆจะตามมาให้คุณปวดหัว ระวังปัญหาสุขภาพคอบ่าไหล่นะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคคือสีส้มนะคะ สีส้ม สีเขียว แล้วก็สีแดงให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 72 นะคะ 727 นะคะ แล้วก็ 727 นะคะ แล้วก็มี 9 ตัวหนึ่งนะคะ 727 แล้วก็ 9 สลับสับเปลี่ยนกันได้ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ